ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในวันที่ 22 เนี่ยตั้งแต่ 8 โมงเช้าเนี่ยนะครับ 8 โมง 8 นาทีจะเกิดจุดปุรณมีในจุดอลิ นะครับ เป็นพลังงานของดวงจันทร์ เพ็ญนะครับ ซึ่งเล็งกับดวงอาทิตย์ นะครับสนิทองศาตามปฏิทินโหรนะครับเขาเรียกจุดปุรณมี ให้แสงในจุดอลิเนี่ย ไปตรงนี้เนี่ยอันนี้แต่คำพยากรณ์จะมีผลประมาณ 14 วัน จนถึง 30 วัน อุปสรรคใดๆที่คุณมีนะชาวกรกฎเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ ใครที่มีอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเพ่นในจุดอุปสรรคนะครับอุปสรรคจะถูกแก้ไขอุปสรรคจะถูกคลี่คลายหรือมีแนวทางในการดำเนินการชนะมัน ใครที่มีคดีความนะเป็นคดีความก็ชนะใครที่มีหนี้สินน่ะ ก็อาจจะมีคนมาช่วยใช้หนี้หรือว่ามันจะมีเงินเข้ามานะครับจ่ายหนี้ นะครับหรือบรรเทาเบาบางมัน ใครที่เป็นเจ็บป่วยก็เจอหมอดีรักษาคือในช่วงเนี้ย เพราะว่าจุดเพนจุดนี้เนี่ยมันยังมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับไปอยู่ในจุดลาภด้วยเป็นดาวปัญญาเป็นดาวการแพทย์เป็นดาวผู้ใหญ่อยู่ในจุดลาภบางคนได้โชคจากผู้ใหญ่ ได้ลาภจากผู้ใหญ่ ได้ความโชคดีบางอย่างได้การหนุนหลังบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ มันจะมีการบุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ไม่คุณได้ทำมาก่อนก็ได้นะครับในช่วงนี้ หรือปัญหาที่คุณแก้ไม่ขาดมานานเนี่ยมันสะสมมาเนี่ยมันจะมีปัญญาในการแก้ไขภายใน14วันถึง1เดือนเนี่ย นะครับนับจากเนี้ย อิทธิพลของดวงดาวเนี่ย แนวการเกิดตรงนี้นะครับมีดาวพุธร่วมอยู่ด้วยนะครับ บางคนก็มีโชคจากเพื่อนฝูงมิตรสหาย นะครับ หรือการดิวอะไรต่างๆแบบลับๆไม่เปิดเผยมากนักนะหรือมัน มีโชคดีจากความลับบางอย่าง ถ้ารวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่าการไปขอความร่วมมือกับใครแบบลับๆไม่เป็นพิธีการมากนักดีด้วยนะครับในช่วงนี้ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยดาวการเงินคุณจะย้ายเป็นมหาจักรคือวันที่16กรกฎาคมแต่ว่าช่วงนี้ไปจนถึง16กรกฎาคมเนี่ย ให้คุณระวังรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะ มีสิ่งมาทำให้เสียทรัพย์แต่ว่าในเรื่องของอินคัมเนี่ยก็ยังเข้ามาเลยเพราะดาวการเงินคุณเป็นราชาโชคอยู่คือในแนวการเกิดในจุดวินาศแปลว่าได้เงินแปลกๆได้เงินลับๆแต่ต้องระวังสุขภาพเจ็บป่วยบ้างแต่มีอะไรก็เป็นก็หายอ่ะ มันแปลว่าเนี่ยในช่วงนี้ไปจนถึงกรกฎาเนี่ย ไปถึงกลางเดือนกรกฎาเนี่ยคุณอาจจะได้เงินแปลกๆได้เงินลับๆได้เงินใต้โต๊ะ รวมไปถึงการใช้เงินเพื่อไปวิ่งเต้นทำอะไรบางอย่างแบบลับๆหรือได้ใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากนักหรือมันรวมไปถึงว่าคุณจะมีเรื่องลับลมคมในทางการเงินกับใครบางคนมีเรื่องลับๆล่อๆทางการเงิน หรือมันแปลว่าใครทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจไม่ถูกต้องมากนักมันกลับดีมากมันกลับดีให้กับคุณ ในช่วงนี้ หรือมันจะแปลอีกหนึ่งว่า จะมีเหตุการณ์ให้ แฟนคุณหรือคนใกล้ตัวก็ได้นะมีเล่ห์เหลี่ยมทางการเงินกับคุณมีคนใกล้ตัวก็ได้นะมีเล่ห์เหลี่ยมทางการเงินกับคุณอย่าให้ใครยืมเงินจะไม่ได้คืนบางคนได้เสียเงินไปกับคนใกล้ตัว รายจ่ายที่มันไม่ได้มีแผนการที่จะจับจ่ายอาจจะจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วช่วงนี้ระวังเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้า มือถืออะไรเงี้ยมันพังเสียหาย ดวงตาเจ็บตาได้ง่าย บางคนอาจจะมีการหมุนเงินแปลกๆโยกจากบัญชีนี้ไปไว้บัญชีนี้เอาบัญชีนั้นมาใส่บัญชีนี้คือมันมีการหมุนเงินแปลกๆอ่ะ หมุนเงินแปลกๆหมุนเงินลับๆมันแปลว่าจัดการทางการเงินแบบแปลกๆเกิดขึ้น แต่ใครก็ในช่วงนี้ถ้าใครหมุนเงินคิดแผนหมุนเงินทำเอาเงินไปลงทุนอะไรเงี้ย ก็คิดถูกทำถูกได้ นะครับ ดาวการงานในช่วงนี้ก็ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีไปถึงกลางเดือนหน้านะครับมันก็จะมีโอกาสนะฮะที่จะ การงานไปในทางดีๆคุณทำอะไรต่างๆทางการงานมีความสำเร็จเนี่ยก่อน13กรกฎาคมเนี่ย แล้วดาวการงานจะยกเข้าสู่จุดลาภตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมด้วยนะก็เป็นได้ตำแหน่งราชาโชค นะฮะก็การงานเกิดลาภผลเกิดผลประโยชน์ร่วมกับพฤหัสเนี่ยก็คือเอาง่ายๆมิถุนากรกฎาในการงานมันยังไปได้เรื่อยๆของมันแหละนะครับก็มีโอกาสดีๆด้วยซ้ำใครยิ่งใครทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสทำเงินได้เพิ่ม นะฮะทำเงินได้มากขึ้นเดือน2เดือนเนี่ย แต่ในช่วงนี้มันเงินแปลกๆจะเข้านะรวมไปถึงรายจ่ายแปลกๆอ่ะนะครับระวังกระเป๋าสตางค์หายของมีค่าหายด้วยระวังของหาย แม่จะเจ็บป่วยหรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงจะนำความอึดอัดคับใจมาให้หรือจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิง หรือมีญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงเจ็บป่วยเช่นย่าเช่นยายเช่นป้าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงอ่ะเจ็บป่วยคนในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงเจ็บป่วยก็ได้ หรือจะทะเลาะกันก็ได้ จริงๆเนี่ยดวงเนี่ย ในวันที่9ดาวศุกร์จะโคจรเป็นราชาโชคทับชะตา นะฮะตั้งแต่วันที่9กรกฎาคมเนี่ยไปเลยเนี่ย1เดือนโดยประมาณเนี่ย ช่วงนี้เงินก็จะดีขึ้นมีโอกาสดีๆในเรื่องของเงินเงินทองทองบางคนได้ทองคำได้ของมีค่าได้เครื่องประดับหรือมีคนรู้จักคุณกว้างขึ้นบางคนได้ผลประโยชน์9กรกฎาคมไปเนี่ยได้ผลประโยชน์ได้ รางวัลได้ลาภผลมีคนในครอบครัวหรือคนที่รู้จักเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือแนะนำผลประโยชน์บางอย่างให้ นะมันจะแปลว่าบางคนจะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือซ่อมบ้านซ่อมรถ ที่อยู่อาศัยหรือมีการจัดการเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์สินทรัพย์ คือในช่วงประมาณวันที่24เนี่ยดาวพุธจะเข้ากรกฎทับชะตา ก่อนวันที่24เนี่ยมันก็อาจจะต้องระวังการทะเลาะกับคนใกล้ตัวมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวได้นะฮะแล้วก็ระวังเอกสารผิดพลาดเอกสารเลื่อนแต่ว่า ถ้าใครแบบว่ามีการต่ออายุเอกสารบางอย่างเนี่ยในเดือนมิถุนาเนี่ยแก้ดวง ไม่เช่นนั้นต้องระวังมีคนผิดนัดเลื่อนนัดหรือแม้กระทั่งเรานัดหมายใคร มันไม่ได้ไปอะไรประมาณนั้นอ่ะเกิดขึ้นก็ได้ หลังจากวันที่18ไป45วันคุณอาจจะได้ไปทำบุญ นะครับ คุณอาจจะได้เจอแฟนเก่าเพศตรงข้ามเก่าๆก็ได้ แต่เอาง่ายๆคือวันที่ช่วงเนี้ย <coughs> ช่วงเดือนกรกฎามิถุนากรกฎาบางคนเกิดจ็อบพิเศษนะใครที่ทำงานประจำจ็อบเสริมจ็อบเพิ่มได้ลาภจากการทำงาน ใครที่ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ขายก็ได้อาจจะได้เปอร์เซ็นต์ขายมากขึ้นหรืองานมันก่อเกิดเงิน มันมีโอกาสดีๆทางการงานงานเข้าสู่จุดลาภด้วยก็คือมิถุนากรกฎาเนี่ย ก็ต้องมีโชคเรื่องงานนะวันที่16กรกฎาคมก็เงินทับดวงเงินก้อนใหญ่จะเข้าภายใน1เดือนครับสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ผมเลยนะครับก็ทักไลน์ผมไปตามลิงก์ไลน์แอดหน้าช่อง TikTok นะฮะคือเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงที่เขาได้รับไฟล์เสียงเขาบอกขอบคุณมากครับฟังแล้วสบายใจขึ้น 90% ตรงหมดเลยได้คลิปเสียง ไปเขาก็บอกว่าตรงกับชีวิตมากครับขอบคุณครับเนี่ย คนนี้เขาบอกว่าทำนายตรงมากๆเลยค่ะเนี่ย นี่ก็ไปดูเอานะครับ
วันนี้ผมเอาเครื่องรางโบราณนะครับมาให้ดูนะครับที่เห็นด้านข้างด้านขวาของผมเนี่ยด้านหลังด้วยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางสายพุทธคุณนะครับนะที่มีประสบการณ์บอกกล่าวเข้ามาเพียบนะครับแล้วก็มีประวัติในการใช้นะครับตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นยันโบราณเป็นมหายันเป็นยันที่เป็นอักขระย่อที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับและเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญไม่เหมือนยันทั่วไปคือเขียนด้วยลายมือนะครับใช้ฤกษ์มหาฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาท่านในการเขียนยันนะครับดูจากดวงดาวดูจากดวงในพื้นดวงแล้วก็เขียนยันในช่วงที่ดวงดาวดีกว่าดวงนะครับลงฤกษ์ดูฤกษ์การเงินที่ดีกว่าเงินเดิมนะครับทำให้มันปกปักรักษาดวงชะตาเวลาเขาสร้างเครื่องรางเขาก็จะใช้ฤกษ์ที่ดีแต่อันนี้มันเป็นฤกษ์เฉพาะบุคคลเลย นะครับก็จะดีกว่าเครื่องรางทั่วไปนะครับเพราะดูจากเฉพาะบุคคล จากที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมีประสบการณ์บอกกล่าวมาค่อนข้างเยอะนะครับ นะผมจะให้ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าพูดปากเปล่าแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ นะอันนี้คุณนายนาที่อยุธยานะครับอันนี้เขาให้เปิดเผยก็เลยเปิดเผยบางคนไม่ให้เปิดเผยก็ไม่เปิดเผยนะได้รับยันมงคลวันที่14นะครับ นะ มีเงินเข้าบัญชีประมาณ 500,000 นะครับยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากต่อมา อันนั้นธุรกิจนะครับแต่เนี้ยวันนี้ถูก3ตัวตรง2บนตัวล่างนะได้มาอีกหลายแสนนะครับ ผ่านมาแค่2วันนะครับ แล้วก็วันนี้เงินเข้าอีก 200,000 นะครับนะอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็ออกมาหลังจากนั้นมา3 เดือนเนี่ย เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจของเขานะครับเขาก็เลยมาขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านวันที่7สิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสดราคา 5.5 ล้านขอบคุณอาจารย์มากโชว์บ้านด้วยนะครับเขาก็จะโชว์บ้านเขามานะครับ อันนี้คือสวดด้วยใจสบายๆนะบางคนเนี่ยก็ได้แสนกว่าๆ4 งวดติดนะครับวันนี้ปังมากนะครับบางคนก็ได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะบางคนขายที่ดินไม่ได้บูชาไป3 เดือนก็ขายได้ก็มี นะครับ นะก็มีเยอะ นะครับ นะมีโชคเข้ามาแล้วค่ะนะถูกหวยนะครับ นะยันนวคุณเนี่ยเป็นยันที่เวลาเอาไปสวดเนี่ยคุณต้องสวดให้ใจปราศจากนิวรณ์5นะครับให้ใจสบายสบายนะครับ นะ ให้ใจสบายสบายห้ามมีนิวรณ์5ไม่เช่นนั้น จะมีสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับทำให้ใจสบายสบายก่อนสวดอันนี้ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะถูกลอตเตอรี่3ใบค่ะนะครับนะอันนี้ก็คือ เป็นเครื่องรางที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับที่ไม่เหมือนเครื่องรางทั่วไปนะครับนะท่านใดอยากได้เนี่ย นะครับก็ไลน์ worayano1 worayano2 หรือ ID ไลน์แอดนะครับด้านล่างก็ได้